มาดูข้อ 1 พร้อมกันนะคะ ข้อที่ 1 ปฏิกิริยาไนโตรเจนมอนอกไซด์กับแก๊สคลอรีนได้ NOCl ผลการทดลองเป็นตามนี้นะคะ จากการทดลองได้กฎอัตราเป็น K NO กำลัง x Cl กำลัง y ก็คืออันดับของ NO เป็น x อันดับของ Cl เป็น y ถ้า K เป็น 1 ความข้นของ NO เป็น 0.5 Cl 2 เป็น 0.8 x y จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่น เขากำลังจะบอกเราว่า M กับ N น่ะดูข้อมูลจากตรงนี้นะคะ เมื่อเพิ่ม 3 เท่าแล้วอัตราเพิ่ม 3 แสดงว่า x เป็น 1 ถูกต้องไหมลูก ถูกนะ Cl เพิ่ม 2 เท่าแต่ว่าอัตราเพิ่ม 4 เท่าแสดงว่า y เป็น 2 ถูกไหมคะ หนูรู้กฎอัตราได้ทันทีเลย R เท่ากับเมื่อ K เป็น 1 ขอไม่เขียน K ขอเขียนว่า N O คูณกับ Cl 2กำลัง 2 แบบนี้งงไหม หลังจากนั้นใส่ค่านี้เข้าไป NO เขาให้เป็น 0.5 ส่วน Cl เขาให้เป็น 0.8 จะได้ เยี่ยมมากข้อ 2
เอ
ต่อไปข้อ 2 อัตราการเกิดวิยา A ไปเป็น B บวก C เขียนได้ตามนี้ R เท่ากับ KA กำลัง 3 K เป็นค่าคงที่ของอัตราการเกิดวิยา ถ้าเพิ่มความข้น A เป็น 2 เท่า ของความข้นเดิม อัตราจะเปลี่ยนยังไงลูก เย้ เยี่ยมมาก
เยี่ยมจัง
ข้อที่ 3 สารประกอบไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์สลายตัวตามนี้ อันดับของปฏิกิริยาการสลายตัวของไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์คิดเป็นอย่างไร
ไม่ว่างนะเดี๋ยวมานะ
คิดเป็น โอเค คูณ 2 อันนี้คูณ 2 ด้วย คิดเป็นเท่าไหร่ลูก
2-1
อย่าทำให้มันยาก อย่าแบบไปคูณ 1.5 อะไรเงี้ย ดู 1 กับ 2 เพื่ออะไร คือดู 1 กับ 3 สิ ตอบข้อ 2 คือถ้ากรณีข้อสอบเยอะอ่ะ หนูจะต้อง speed test นะคะ ให้ไวนะคะ มีเฉลยอยู่แล้วข้อ 4 ข้ามไปเลย ค่าคงที่ทำยังไงก็ให้เลือกการทดลองที่หนูชอบนะคะ สมมุติว่าหนูชอบเลขอะไรลูก มงคลชีวิตของหนูเป็นเลข 7 ก็เริ่มที่ 0.007 จับเท่ากับ K แล้วก็ A คือ 0.01 กำลัง 2 B คือ 0.01 ย้ายข้างหา K ตอบข้อ
สอง
2 โอเค ต่อไปข้อที่6นะคะพอดีว่ามันต้องมีการเปลี่ยนหน่วยถึงจะทำได้นะคะก็เลยให้ฟรีเดี๋ยวเฉลยไว้ให้ R เท่ากับ
0.34
เฮ้ยยังจะทำได้อีกก่อนเนี่ย R เท่ากับ7ไม่ถูก
ถูกเหรอ ตกใจ
มึงตอนกูไปเข้าผ่าสั่งผัดไทยเหรอกูงงข้าว
แง่ แง่แย่
มันเป็นอย่างนี้นะคะ
ด่าไม่ได้
ซึ่งหนูต้องหามาว่า24อ่ะมันคิดเป็น กี่โมลนะคะแล้วก็ออกซิเจนคิดเป็นกี่โมล โดยการนำไปหารด้วยอะไรนะ ลิที่ SCP อ่ะหารด้วยอะไรนะ
ชื่อแล้ว
22.4 นำไปหารด้วย 22.4 นะคะ
ใช่
เหมือน24หาร
ไม่เหมือน
22.4
หนาว
น่ากินอ่ะอยากกินแล้ว
มาช่วยกินไหม
22.4
ยังไม่อิ่ม
จะแห้งมาเหอะ
แห้ง
เออเห็นไหม
มึง
ขอเฉลยเลยตอบข้อ4
เขาใส่ใบตองมาทำไมไม่เข้าใจ
ข้อที่7ข้อที่7อัตราการสลายตัวของ A ในการทดลองที่3เป็นไงแต่ข้อมูลที่ให้ในตารางเป็นอัตราการเกิด D dog นะหนูต้องรู้ก่อนว่าอัตราการสลาย A มีความสัมพันธ์กับอัตราการเกิด D โดยใช้สมการเรทหน้าตาแบบนี้ สิ่งที่เขาให้คือ D แต่สิ่งที่เขาถามคือ A นะคะดังนั้นในการทดลองที่3หนูรู้กฎรู้อัตราการเกิดของ D dog แล้วอะแต่ A อะมันจะต้องเป็นครึ่งหนึ่งดังนั้นตอบได้เลยเฮ้ย A ต้องเป็น
เป็นสองเท่า
2 เท่าย้ายขึ้นไปตอบข้อ
สอง
2เยี่ยมมากค่ะเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะมึนแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่8
ไม่ใช่แค่ผี
ทุกคนมึน
สู้ๆนะบอกตัวเอง
สู้
ในอัตราในการทดลองหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาของปฏิกิริยาเคมีต่อไปนี้นะคะ A และ B เข้มข้น1โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรแล้วก็มาเติมน้ำ100ลูกบาศก์เซนพบว่าการทดลองส่วนหนึ่งเป็นตามนี้คำถามคือข้อใดผิด R1 เท่ากับ R4 และเป็นครึ่งหนึ่งของ R3
ไม่รู้ ไม่เหม็นตกปาก R สี่ R สี่ R สี่
อัตราการเกิดปฏิกิริยานี้ขึ้นกับความเข้มข้นของ A และ B ขึ้นไหม
ไม่ค่ะ
A เปลี่ยนอัตรา C เปลี่ยน ขึ้นกับ A เพราะว่า A เปลี่ยนจาก 10 เป็น 20 แล้ว C มันเพิ่ม 2 เท่า แล้วขึ้นกับ B boy ไหม ก็คือดูการทดลองขอไข่ขอควาย เมื่อ B boy เพิ่ม 2 เท่า rate ของ C ก็เพิ่มด้วยเวลาที่มันเท่ากัน ข้อ 2 มั่นใจว่าถูก ข้อ 3 ถ้าความเข้มข้นของ A ในการทดลองแต่ละครั้งเท่ากัน เมื่อเพิ่มความเข้มข้นของ B เป็น 2 เท่า อัตราเพิ่มเป็น 4 เท่าเหรอ 2 เอง
สองเท่านะ
ใช่ เพราะดูนี่ไง การทดลองไข่ควาย
อ๋อแม่งถูกเนาะ
ก็เลยผิดดิ
ไปไหนมาจ้า
ตอบแล้ว
หนึ่งถูกหนึ่งถูก
เพราะอันนี้มั่นใจ อะไรดูข้อที่มันดูง่ายที่สุดก่อน ข้อ 9 อัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารในข้อใด ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารในข้อใด เขาให้ใช้ข้อมูลข้างบนเหรอ เปล่านี่
มันน่าจะเป็นเลท อันนั้นเลย
ไม่มีข้อมูลอะไร ถามว่าขึ้นกับสารในข้อใด เอาเป็นว่าเขาอาจจะวัดแค่ว่าขึ้นกับ M ไหม
ไม่ค่ะ
M เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
อ๋อ
ต้องมีผล
อ๋อมีผล
ต้องมีผล เพราะฉะนั้นข้อที่มี M เอาแน่ๆ ดังนั้นเนี่ย ในเมื่อมันมี A กับ M B กับ M อะ meaning มันคือแบบถ้า3ถูก4มันจะถูกด้วยอะมันไม่ควรไปตอบ ดังนั้นก็เลยขอตอบข้อ1 ถึงแม้ว่าไม่มีข้อมูลอะไรให้พิจารณาเลย มันไม่มีตารางอะไรมาให้นะคะ ขอตอบเป็นแบบนี้ จะดู make sense ที่สุด ต่อไปตอบข้อ 10 นะคะ
ไม่หมดนี่หว่า
ข้อ 10 คือการทดลองในข้อใดให้ผลแตกต่างไปจากข้ออื่น การทดลองที่2 ดูการทดลองที่2ก่อนนะ เมื่อนี้เพิ่ม 2 เท่านะคะ แล้ว rate เท่าเดิมเลยค่ะ rate ของ R1 เท่ากับ R2 แสดงว่าการใส่ A ไปไม่มีผล ต่อไปใส่ B boy
บี
ด้วยกับด้วย เอาการทดลองเลยดิ
ก็สองบีบอยใส่สองใส่สาม
2 กับ 3 เหรอลูก
เพราะ R สามเป็นสองเท่าของ R หนึ่ง แสดงว่า B ต้องมีผล
B มีผล B มีผลทันที
ใช่ไหม
ใช่ ทีนี้ อ่ะ ดูอันต่อไป การทดลองที่4 R4 เป็น4 เท่าของ R1 จริงไหม
อืม
ขอทดไว้ก่อนมันงง A ไม่มีผล ขอทดก่อน A ไม่มีผล
มันบี
B มีผล ฮัลโหลค่ะ
นะ
ค่ะส่งพัสดุส่งที่โรงเรียนกวดวิชานะคะ
ค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ส่วนสองอันเนี้ยหนูดูข้อมูลนะ มันมีความสัมพันธ์กันอยู่ระหว่างข้อมูลนี้ คือ R ที่ 4 เป็น 4 เท่าของ R ที่ 1 ส่วน R ที่ 5 เป็นครึ่งหนึ่งของ R ที่ 1 แสดงว่า ทั้ง B นะคะB เท่านั้นที่มีผล B เท่านั้นที่มีผล เพราะฉะนั้นการทดลองในข้อใดต่างไปจากการทดลองในข้ออื่น ก็น่าจะสื่อถึงการทดลองที่ไม่มีผลนะคะ การทดลองที่ 2 ก็คือทำแล้วก็ได้เท่าเดิม แต่ขณะที่การทดลองอื่นทำแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลง เลยขอตอบการทดลองที่ 2 ค่ะ
ว่ะ